เริ่มออกอากาศ ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปจนถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ วันนี้เริ่มต้น ก็มาอู้กันถึงเรื่องของ สถานการณ์โควิดหกสอง ตามปกติ วันนี้เหตุการณ์โควิดล่าสุดนะ ล่าสุดก็คือวันที่สิบหก ซึ่งประกาศเมื่อวันที่สิบเจ็ดตะวา มันก็คือตะวันซืน นะ มาประกาศตะวาเราเอามาอู้กันวันนี้ซึ่งของใหม่วันนี้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อวันที่สิบหก นั้น ปรากฏว่าทั่วโลก สิบสามล้าน หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน สิบสามล้านหกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน อันนี้เป็น สถิติที่ติด เพิ่มขึ้นใหม่ เฉพาะวันเดียวก็ขึ้นมาแสนปลาย แต่ได้ยินข่าวตอนเช้านี้แต่ว่ามันได้ตัวเลขนะมาได้ตัวเลขที่แน่นอนก็คือตะวาวันเดียวสองแสนปลาย อืม ก็มันก็ก็คงจะเกินสิบสามล้าน เจ็ดแสนนะนะสิบสามล้านเจ็ดแสนปลายแน่ๆวันนี้ เออ จะเข้า แปดแสนก็บอกว่าเพราะว่า อ่าเพราะวันก่อนมันก็หกร้อยเก้าสิบแล้ว เออ สิบสามล้านหกแสนเก้าหมื่นแล้วหกแสนเก้าหมื่นแล้วน่าจะเป็นถ้าตะวันนี้เพิ่มแถมสองแสนปลายทั่วโลกนะ ทั่วโลกแถมสองแสนปลายก็ แปด นะ แปดแสนปลาย สิบสามล้านแปดแสนปลายโอ้ใจน้อยๆเนอะ เออเพิ่มขึ้นติ๊กๆจะขึ้นสิบสี่ล้านจะขึ้นสิบห้าล้านก็เท่าไปกันใหญ่แล้วกับนี้ อืม แล้วก็ที่เสียชีวิตก็ห้าแสน ที่เสียชีวิตก็ห้าแสนเก้าหมื่นละเอาละจะหกแสนนำละ เนี่ย ห้าแสนเก้าหมื่นปลายแล้ว อืม หกพันเจ็ดร้อยนะ ห้าแสนเก้าหมื่น อ่าอ่าห้าแสนเก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้ว จะขึ้น จะขึ้นหกแสนแล้วเนี่ยจะขึ้นหกแสนแล้วเก้าหมื่นไปวันนี้ ถ้าสถิติวันนี้ออกมาน่าจะขึ้นหกแสนละนะน่าจะขึ้นหกแสน อืม คราวนี้ก็ อันดับหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็คงยังเหมือนเดิมคือสหรัฐ บราซิล อินเดีย รัสเซียเปรู อ่ารัสเซียเปรูอันนี้ก็เหมือนกับวันก่อนนะเหมือนกับวันก่อน แต่ว่าวันนี้อาจจะเปลี่ยนละนะ คือระหว่าง อินเดียรัสเซียเปรูนี่ก็ขยับขึ้นขยับลงกันบางทีก็รัสเซียมาสาม เออแต่อินเดียนี่มาสามหลายวันมาละ <laughs> เออหลายวันมาแล้ว รวมความแล้วว่าทั้งในเอเชีย ทั้งในเอเชียทั้งใน อืมยุโรป ในเอเชียและในยุโรปรวมทั้ง อเมริกาแอฟริกาปอปอกันละมาเดี๋ยวนี้นี่ นี่แต่ออสเตรเลีย ทวีปออสเตรเลียก็ อย่าลังท้ายสุดแต่รอบสองเกิดก่อนเปิ้น ในหมู่บรรดาประเทศทวีปที่มัน หายไปหมดไปเนี่ยยกเว้นอเมริกานะ อันนี้มันทวีปอเมริกานี่มันมันบ่บ่เคยหาย <laughs> มันบ่เคยหายมันมันเพิ่มขึ้นติ๊กๆนะ โดยลงมากับทวีปยุโรป เอ่อเออขอไปแอฟริกา แอฟริกาแล้วก็มาเอเชียเนอะ เออ ยุโรปนี่มาอันดับสี่นะเออยุโรปมาอันดับสี่แล้ว อืม เปรูมาอันดับห้าเออนี่ ก็ ระบบเก่า คือกาด กาดมือตกแต่เสียท่า สองสามวันมานี่เสียท่า เนี่ยรัฐบาลทั้งสบค สคบขอไปเออสคบ <laughs> กาดตก <laughs> กาดตกคนเดียวนี่เรื่องเรื่องมัน ประกาศให้เปิ้น ติ๊กติ๊กได้ก็ว่าให้เปิ้นติ๊กติ๊กตัวเองกาดตก นะ ปล่อยให้ทหาร อียิปต์ อ่ารวมทั้ง อ่าอย่างทำน่ะ ซูดาน <laughs> นักการทูตนักการทูตเออซูดาน อ่า แล้วก็รวมทั้งอเมริกาด้วย ผบทบอเมริกา <laughs> ความเกรงใจเนี่ยเนี่ยเนี่ยความเกรงใจเปิ้น ในฐานะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พ่อง ในฐานะที่เป็นผู้มีอำนาจ นี่ ในฐานะเป็นผู้อำนาจ เกรงใจคนอื่น เกรงใจคนอื่น ก็มาสะอื้นคนเดียวเนี่ยเนี่ยนี่เรื่องของเรื่องมัน เออ เกรงใจคนอื่นมาสะอื้นคนเดียวนี่ปานะแกพวกเนอะ อืม ทางระยอง ก็กล้าแม่กล้า อ่าระยองนี่ก็ไป เสนอทำเนียบรัฐบาล นะไปยื่นหนังสือทำเนียบรัฐบาล ขอฮื้อ บ่ขอบ่ฮื้อลดกาด อืม ขอฮื้อยกเลิก สิทธิพิเศษ วี ไอ พี หรือหมู่ทหารหรือหมู่ที่ มีอำนาจ มี ศักดิ์หนักใหญ่เนี่ย ขอฮื้อมีขอฮื้อ จัดระเบียบเสมอกัน นะ อย่างที่อู้ไปแต่ว่าหมู่ระยองก็เดือดร้อน ร้านอาหาร ร้านค้าต่างๆ แล้วก็จะไปลืมว่าระยองนี่เป็น เอ่อเป็นจังหวัดเดียวที่ จี ดี พี เติบโตนะ จี ดี พี G เอ่อ จี ดี พี โตขึ้น นะ จี ดี พี โตขึ้น กว่าทุกจังหวัดในประเทศไทย นะระยอง แถบระยองชลบุรี ลงมาแถวนี้เนี่ย นะถือว่าเป็นแถบเศรษฐกิจดี นะเศรษฐกิจดีชลบุรีระยองเนี่ย สัตหีบ เพราะว่าอยู่ชายทะเล อยู่ชายทะเล จี ดี พี ของไทยก็เติบโตขึ้นก็เพราะจังหวัดระยองนี้เป็นหลักละนะ เมื่อ ได้รับความเดือดร้อนถูกปิด นะ ถูกปิดก็แสดงว่าไปปิดประตู G จี ดี พี แล้วก็นี่ ไปปิดประตู จี ดี พี แม้แต่เมื่อคราวประชุม นะ จี เจ็ด ประชุม เศรษฐกิจอย่างต่างๆใน เอเชียหรือใน ยุโรปเนี่ย ก็ต้องไปประชุมที่ชลบุรีระยอง อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญแต่ตอนนี้เดือดร้อนแล้ว อืม ไปถามทางรัฐบาล ว่าจะเยียวยา รัฐบาลก็มาเยียวยาทำละ บอกว่าอันอื่นยังมาเยียวยาสนามมวยยังมาเยียวยา <laughs> โฆษก เออ สคบว่า อืม นายแพทย์ทวีสินว่านะ เออ เกิดขึ้นจากสนามมวยเกิดขึ้นจาก ผับ จากบาร์อย่างต่างๆยังยังมีการเยียวยาว่ะ โด เออ คราวนี้พอเรื่องของ ระยองขึ้นมาเนี่ยจะให้เยียวยาจะไปเยียวยาได้อย่างไรวะนายกว่า <laughs> ต้องขอโทษขออภัย อืมขออภัยก็ว่าได้ผลอืมจะต้องดำเนินการว่าอย่างนั้นนะนะอันนี้ก็เป็นเรื่อง เอ่อ การบ้านการเมืองเนาะก็ว่ากันไป มาดูในประเทศไทยเนี่ยแต่ว่าก็เพิ่มทำสี่เนอะเพิ่มทำสี่ก็คือหมู่นี้ละนะก็คือหมู่ <laughs> หมู่อภิสิทธิ์นี่ละเออนะ หมู่อภิสิทธิ์นี่แหละ อืม จำจะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะ อันนั้นมันชื่อ <laughs> เพิ่มทำสี่สถิติ ที่ติดอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ก็คือ สามพันสองร้อย สามสิบหก อืม สองพันสองร้อยสามสิบหก อืม รักษาหายไปเนี่ยก็ สามพัน เก้าสิบห้า อันนี้สถิติเดิมเนอะ สามพันเก้าสิบห้า การเสียชีวิตยังเหมือนเดิม ห้าสิบแปด นะ เสียชีวิตเหมือนเดิม ห้าสิบแปด โอ้ตะกี้ดูผิดไปหน่อย ของสถานการณ์โลก ที่เสียชีวิต ห้าแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด อันนี้แต่วันศุกร์ เออวันที่สิบหก วันนี้ต้องขึ้นมาเพิ่มเติมแน่นะ เพิ่มเติมแน่นอน สหรัฐ เพิ่มขึ้นมาเป็น สามล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด อันนี้สถิติของสหรัฐอันดับหนึ่ง อันดับสองบราซิล อินเดีย รัสเซีย เปรู อันนี้ก็ติดตามกันมาตามลำดับตามลำดับกันมา เอาละเราต้องรู้ถึงว่าเลขกลมๆหรือจำนวนเต็มละนะเสียเวลา มาต่อ สิ่งสำคัญของรายการ เสี่ยงทำกำจัดโควิด หกสิบสอง โควิดที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือถ้า ของคริสตศักราชก็ สองพันสิบเก้า นะ สองพันสิบเก้า ปี อืม ที่เขียนกันไปทั่วโลกว่าโควิด สิบเก้า นะ โควิด สิบเก้า มันในประเทศไทยเราก็คือ หกสอง โควิด หกสอง ธรรมะที่ได้นำเสนอท่านผู้ฟังไป แต่ว่านี่ยังอู้บ่จบ อันนี้จะต้องมาต่อแหมสักน้อย ย้ำย้ำนะ ย้ำแหมกำ เพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ทางภาคเหนือของเฮานี่ถ้าอู้ถึงทางด้าน การทำมาหากินนี่นะ การทำมาหากินนี่เพื่อนเรียกว่าหม้อแก่งตองเนอะ เออ แต่ว่านี่ว่าไปกำละหม้อ หม้อแก่งตอง คือสำคัญทางปากทางท้อง เรื่องของปากเรื่องของท้องโดยเฉพาะ แล้วก็มันมาเกี่ยวข้องกับโควิดโดยตรงแถมตีว่าไปแล้วแต่ว่าเนาะ จะมาซ้ำละ ทีนี้ที่จะมาย้ำแถมกำก็คือในเรื่องของนิสยสัมปันโนข้อที่สามแต่ว่าเนี่ยนะ เออ ไอ้ที่ว่าแหล่งทุนเนี่ยนะ หรือเปิ้นเรียกทำอย่างหนึ่งว่า เออ เป็น relative skill นะ เป็น relative skill อืม ไอ้ตัว wisdom skill นั้นมันกว้างขวางเกินไป อืม ส่วน technical skill นั่นก็ย่อลงมาเจาะจงลงมา เฉพาะทาง เฉพาะทาง ส่วนอันที่สามเนี่ย อะไรว่าเป็นต้นเหตุต้นธาตุต้นธรรมเลยล่ะ เออนะ ถ้าบ่มีข้อนี้ข้อหนึ่งข้อสองก็มี ความหมาย เออถึงมีได้มันก็เนี่ยอย่างบ่ได้หรอก ถ้าขาดทุน ขาดต้นทุนนะ มันทำอย่างบ่ได้ อืม มีก็ปัญญาอย่างเงี้ย อืม wisdom skill อย่าง มีก็เทคนิคอย่าง เออ เจาะจงลงไปอย่างใดอย่างหนึ่ง โรคใดโรคหนึ่ง ถ้าเป็นหมอเนาะ ถ้าเป็นโควิดนี่ก็โคโรนาอย่างเดียว <laughs> เจาะจงลงไปเรื่องโคโรนา เพราะว่าจะไปหา ไปหาวัคซีนที่กำลังทดลองกันอยู่ นะ ถึงวันเนี่ย ก็คือข้อนี้ละ เจาะจงวิทุโล เอ่อ มีความรู้เฉพาะทาง มันต้องเฉพาะทางเจาะจงลงไป อืม สำคัญ แต่ว่ามันจะสำคัญอย่างใดก็ตาม ไอตัวจักขุมาปัญญาตากว้างไกลอย่างไรก็ตามจะกว้างไปทั่วโลกทั่วจักรวาลหมื่นจักรวาลนี่ก็ตาม <laughs> ถ้าบ่มีข้อสาม นิสยสัมปันโนหรือที่เรียกว่า relative skill นี่นะ <laughs> ถ้าบ่มี relative skill นี่เสร็จแน่ แหล่งทุนน่ะจะเอามาจากไหน ยิ่งมนุษยสัมพันธ์บ่ดีจะไปกันใหญ่ละ ไปกันใหญ่ละมนุษยสัมพันธ์อยู่ในข้อนี้ละ การสื่อสาร การสัมพันธ์กับแหล่งทุนที่จะเอามาลงเอามาทำ อย่างมาเดี๋ยวนี้ต้องใช้เงินกันหลายล้านหลายพันล้าน ในการทดลองค้นหาวัคซีนเนี่ย ที่จะเอามารักษา โควิดเนี่ย จะเอามารักษาโควิดหกสองเนี่ยลงมือกันลงทุนกันหลายพันล้าน ยิ่งในอเมริกา แม้ในจีน แม้ในจีนในรัสเซียเนี่ย นะลงทุนกันขนาดนักในการที่ว่าจะ หามาให้ได้แข่งขันกันตัวญี่ปุ่นตัว เออเดี๋ยวนี้นะว่าใครจะปะก่อนใครจะได้ก่อนใครได้วัคซีนก่อนก็ถือว่า รวย จะรวย <laughs> จะรวยนะ แต่ต้อง ทดลองให้แน่นอนนะเนอะ ทดลองให้แน่นอนเนอะข้อที่สองเนี่ยเนอะ วิทุโลนี่นะ <coughs> นะข้อที่สองวิทุโลเนี่ย อืม นะวิทุโลนี่แน่นอนละ <laughs> เออ เอามี ก่อนรับพบ โอ้เพิ่มเติมเข้ามาแล้วเนอะกับนี่เนอะ อืม ท่านผู้ฟังก็เข้ามา เพราะว่าเฟซนี้ก็ขอให้บอกช่วยบอกต่อๆกันไว้เนอะมันเปิดใหม่เทพบุญขึ้นต้นเทพบุญสวัยให้จะเปิดบอก ต่อๆกันไป อืมเทพบุญสวัยที่ กุเตื้อกุปีหลายปีที่ผ่านมาใจมานั่นนะเป็นสวัยเทพบุญ <laughs> สวัยเทพบุญอันนี้เป็นเทพบุญสวัยอืมกรภพสีสัน กรภพสีสันกำลังชม <laughs> อ่าโมทนาจะไปลืมกดไลค์เนะ อ่ากดไลค์ กดไลค์กดแชร์ออกไปนักๆ ต่อไปเทพบุญนี่จะ เป็นหลัก ในการถ่ายทอดสดในการออกอากาศ นะถ้าถ่ายทอดสดออกอากาศ ส่วนสวายเทพบุญนั่นก็ ขึ้นอยู่กับ สถานีขึ้นอยู่กับเครื่องของมันตอนนี้บอกพร้อม <laughs> ต้องขออภัย นะ เออ อ่ะมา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 สรุปนะมาสรุป เนื้อหาสาระวันนี้จะมี อืมท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เปิ้นได้ อืม ได้ฝึก นะได้ฝึกได้ฮื้อธรรมะได้ฮื้อสติมา อืมแปดอย่างจะได้นำมาเสนอข้อที่หนึ่งตัว นะจะได้นำเสนอข้อที่หนึ่งของพระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เออหลวงพ่อปอประยุตโตนะ หลวงพ่อ ประยุทธ์อารยางกูล หลวงพ่อสมเด็จ เดี๋ยวตอนท้ายๆจะได้ เอานำเอามาเสริมแล้วก็ มีบทประพันธ์ นะเกี่ยวกับแปดหลักการ ที่จะทำให้มันมีความทุกข์ พ้นจากโควิดนี่ ตรงมาช่วยโควิดเนี่ยละนะ เสริมเสริมนะลงมาช่วยเสริมเป็นธรรมะเสริมเข้ามา อืม จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ตุย อ่าพูดถึงนิสยสัมปันโน เนี่ย นะพูดถึงนิสยสัมปันโนทุกสาขา นะทุกสาขาทุกแผนก งานการทุกแผนกไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเล่าเรียนก็ตาม การ จัดหาวัคซีน มารักษาโคโรนา ไวรัสนี้ก็ตาม ที่เราที่เรา กำลังนำเสนออยู่ขณะนี้กำลัง ที่จะต้องแก้ไข ที่จะต้อง ป้องกัน ป้องกันและแก้ไข ไอ้วัคซีนหรือยาที่จะมารักษานั้นเป็นการแก้ไข นะ ส่วนสำคัญในทางธรรมะ ทางพระพุทธศาสนาของเรานี้ เราเน้นในเรื่องของการป้องกัน เพิ่นเรียกว่ารู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ นะรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ของเฮานี้เน้นในเรื่องของรู้เท่ารู้ทัน รู้กัน แต่รู้แก้ไว้ทีหลังเป็นเรื่องของหมู่หมอ หมู่วัคซีนที่จะหามาแก้ ในขณะเดียวกันการแก้มันก็มีการแก้ในทางธรรมนี่ก็มีไม่ใช่ว่าจะต้องรอกับวัคซีนอย่างเดียว คือเมื่อเป็นแล้วเนี่ย นะทางธรรมะที่เราจะช่วยได้ก็คือว่า เรื่องของ การ ตึด ทวารตังสาม การตึดทวารตังสาม คือตาหูดังและปาก ตาหูดังและปาก ความจริงแล้วมันก็รวมไปถึง ตวานตังเก้าตัวเองนะรวมไปถึงตวานตังเก้าตัวเนี่ยเมื่อเป็นแล้วเมื่อตัวเองเป็น ติด เชื้อโรคแล้วเนี่ย ต้องปิด ต้องปิดอันนี้แหละคือเป็นการแก้ นะเป็นการแก้ละ คือเหมือนมันแพร่ไปหาคนอื่น เนี่ยเป็นการแก้คือเหมือนมันแพร่ไปหาคนอื่นตอนนี้แหละ อืมตัวนี้ ช่วยได้ นะตัวนี้ช่วยได้ โดยที่ว่ามันต้องใช้ยา ตัวเก่าที่เป็นนี่ก็ ฮักษาด้วยการ อยู่กักตัวอยู่ในบ้านว่าไป พบปะสมาคมกับไผนี่ คือมาให้มันแพร่ มันกระจายไปนี่เรื่องเรื่องมัน ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญ สามสาม ตางใหญ่ๆคือปากหูดัง ตานะปากหูดังตาเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ส่วนทวารอื่นๆนะก็สำคัญเหมือนกันจะไปฮื้อไปสัมผัสกัน นะไปฮื้อสัมผัสกัน นะว่าจะเป็นทวารหนักทวารเบานะ ทางทวารหนักทวารเบา อืม ไปสัมผัสกันมาได้ มันยิ่งติดต่อเวยนะมันยิ่งติดต่อเวย ต้องเว้นต้องหยุด ผัสสะ ต้องเว้นผัสสะทางกาย เรียกว่าเว้นผัสสะทางกายอันนี้รวมถึงมือด้วยนะ มือไปเกาะหั่นกำนี่ ประตูกาคันไดกา ถ้วยจานวานจ้อนอย่างต่างๆ ที่ไปกำไปจับซึ่งคนที่เป็นนั้นเชื้อโรคมันติดอยู่หั่น มันติดอยู่ที่โต๊ะหั่นมันติดอยู่ที่ ฮาวบันไดหั่นนะมันติดอยู่ที่ประตูหั่นกำจักหั่นนะ ที่กำจักประตูหั่น ใส่อยู่ใส่อยู่อยู่ที่ใส่อยู่ที่กำจัก อืมถ้าเป็นประตูลูกบิด ประตูลูกบิดก็ต้องระวังหน่วยลูกบิดด้วยนั่นนะ อืม ถ้ามีโอกาสมีเวลามีแอลกอฮอล์อยู่ในมือก็เอาไปพ่นใส่เลย เอาไปพ่นเอาไปล้าง อืม นะช่วงนี้หันนักมวย อืมสนามมวยเพิ่นเปิดละแต่เพิ่นมือฮื้อไผ่ไปดูเตื้อ <laughs> เออมือฮื้อไผ่ไปดูเตื้อสนามมวยนะ แต่เพิ่นเปิดละดูทางทีวีดูทาง เอ่อ YouTube อืม ต้องมีแอลกอฮอล์เนี่ยคอยล้าง ไปล้างคอยเช็ดคอยถูนวมอ่าถูนวมของนักมวยนะ <laughs> ไปตีกันหรอกเพราะนึงไปถูกหน้าถูกตาถูกนั้นนะเดี๋ยวถูกปากด้วย <laughs> ถูกปากถูกหูดังถูกปากถูกหูดังถูกหน้านี่มันแน่นอนละเอออันนั้นต้องเวลาเข้ามุม เวลาใส่น้ำนะ โอ้หันเขาเอาไอ้แอลกอฮอล์มาเช็ดมาล้างนะ ใส่เฟสซิลกันหมดหรอ <laughs> เฟสชิลกันหมด <laughs> ยกเว้นนักมวยสองคนนะมาตื้นหน้านะ อืมมันตึก <laughs> เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นธรรมะทั้งนั้นเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเป็นธรรมะทั้งนั้น นะคราวนี้มาดู มาเสริมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ เราว่าฝึกแปดอย่างจะได้ไม่ทุกข์นะ ก็แน่นอนนะถ้าฝึกมีแปดอย่างเนี่ย โควิด บ่มีแน่ <laughs> หนึ่ง เดี๋ยวฟังบทประพันธ์ให้ก่อน สมเด็จพระสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ประยุตโต ประธานโอวาโทวรคติวาที ฝึกแปดอย่างจะได้ไม่ทุกข์เข็นเป็นสุขดี หนึ่งมองตัวเองนี้ให้เล็กเข้าไว้ทุกยาม หมายความว่าจงเป็น คนไม่เด่นเรื่องลือนาม เป็นคนตัวเล็กตามอย่าเป็นคนตัวใหญ่จัง จงเป็นคนธรรมดาอย่าเป็นคนสำคัญดัง อย่าวางมาดวาดหวังให้จิตเราหลงเมามัน เวลามีอะไรเกิดขึ้นในใจนั้น ใจเรานั้น อย่าให้ความสำคัญกับตัวเรา กับตัวเองมากเกินไป อย่าให้ความสำคัญ แก่ตัวเองมากเกินไปนี่ อันนี้เป็นข้อหนึ่ง นะเป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งบอกว่าฝึกมองตัวเองให้เล็กเข้าไว้ ต้องดูตัวเองว่าเล็ก ว่าน้อยก็คือถ่อมตัวนั่นเอง นะข้อนี้ก็หมายถึงว่าต้องถ่อมตัวไว้ก่อน จะไปยะโสโอหัง ไปเก่งไปอวดว่าเฮานี่บ่เป็นอย่างอันอย่างอี้เวลาเฮาไปไหนบ่ต้องใส่บ่ต้องใส่เฟส ชิล อันเนี้ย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 นะคือทำตัวเองใหญ่ ทำตัวเองน้อยอ่าคือทำตัวเองน้อยๆเข้าไว้นะจะไปยิงพยองปองตัว อืม ถึงแม้ว่าเขาจะแบบเป็นนะ เขาจะไปอู้ไปยิงว่าเขาแบบเป็นนู่นเนี่ยนะ เกิดไปโดนเสียคนเป็นหรอเออ อย่างเดียวเนี่ยทหารอียิปต์เขาไปเพ่นพ่านอยู่ในระยองเขายังกลัวกันทั่วทั่วอำเภอ <laughs> ทั่วจังหวัด <laughs> ไปกันหมดเลยครับนี่ อืมเนี่ยเนี่ยอันนี้คือ ต้องทำตัวทำต้องกลัวต้องทำตัวให้น้อยไปก่อนเออนะไปทำตัวให้ใหญ่บ่ได้ ดังนั้น นะ ก็ฝากกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไว้ในข้อหนึ่งนะเหลือแถมเจ็ดข้อ จะเอามาว่าในวันต่อไปในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอปัจโจกปัจจัยอำนวยอวยพร เพื่อกู้คู่กู้คนมีความสุขกายมีความสบายใจ นะปรารถนาสิ่งใดโดยเฉพาะไม่อยากจะให้ติดโควิดเนี่ย ให้ได้สิ่งนั้นสมมโนรสปณิธานทุกท่านเทอญขอเจริญพร